วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าความแตกต่างแล้วความสามารถของน้องทั้งสองแบบเนี่ยเขาแตกต่างกันยังไงแล้วความสามารถจุดโดดเด่นเนี่ยเขาเป็นยังไงเราควรที่จะเลือกใช้แบบไหน
ต่างกัน โดยวันนี้เรามีคณะของเรานะแก๊งเอของเราคุณไม่ใส่เสื้อมา
ซักอยู่ซักอยู่
ไปวิดพื้นไปวิ่งรอบลานโธ่ ซ่อมซ้ำคุณต้องอยู่อย่างนี้คุณต้องอยู่อย่างนี้ ตลอดรายการ วันนี้เรามีเด็กใหม่เข้ามาหมวย
อาหมวย
เปิดตัวหน่อย
เปิดตัวอาหมวยของเรานะคะ
ชื่ออะไรมา
ชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อเมย์ค่ะ
เมไหนมีชื่อแล้วหนูอ่ะ
เมลีค่ะ
ไม่ ชื่อภาษาอังกฤษหนูก็ชื่อเมลี่
เมลี่
แต่คนไทยเรียกเมรีก็บอกจัดไปครับวันนี้น้องเมรีจะเป็นลูกมือและชิมแทนครูเก้ครูเก้ความดันขึ้นงดกาแฟแป๊บแก๊งเอของเราพร้อมจะ challenge แล้วครับผม แดกซะ เข้ามาดูเครื่องนี้เลยครับผมเข้ามาเข้ามาแมน เอเพโซ A3 และ Espresso A4 หรือว่า DF64V ในตำนานนั่นเองเดี๋ยวเรามา challenge กันครับผม
ได้
ถามก่อนชอบกินกาแฟหรือเปล่า
ปกติไม่กินค่ะ
เหมือนกันค่ะ <laughs> เราไม่ได้กินกาแฟเหมือนกันแต่เราชอบทำกาแฟได้เพราะว่ากาแฟเป็นเรื่องสนุกได้ครับผมเพราะฉะนั้น
อ่ะ
บอกกับท่านผู้ชมว่า
แดกซะ
ต้องสลายพฤติกรรมก่อนตอนนี้ละลายพฤติกรรมก่อนเหมือนสมัยเด็กๆอ่ะเล่นขายของอ่ะจากบราซิลโอเคเปิดเลย20 กรัมดีแก๊สแล้วนะ20 กรัม20 กรัมพอดีเป๊ะๆนะคะ
อุ้ย
ประมาณนั้นได้โอเค
ใส่ไปได้ประมาณนี้เนาะ
เดี๋ยวเรามาดูบทกันว่าA4 A3 ความเร็วต่างกันเท่าไหร่ครับผมช่วงนี้หาเบอร์บทไปด้วยกันเลยจัดไปเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องตรงนี้ไว้ตลอดเวลาเปิดปิดก็คือตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะชั่งว่าออกมาได้พอดี20 กรัมนี้หรือเปล่าดูนะครับ เบอร์บทนะครับเข้ามาดูตรงนี้เลย เราจะใช้อยู่ที่35เนี่ยครับขยับได้เห็นไหมโอ้โหขยับได้หลายเบอร์เลย อย่าคอพี่ได้ยินเสียงปุ๊บเสร็จกดเลยนะคะเดี๋ยวพี่บอกให้ไปก็ไปนะ1 2 3 ไป
ผมไป 1 2 3
เดี๋ยวรอกดปิดนะ เดี๋ยวผมกดหยุดให้ ลืมปิดนะ ปิดเลย
7-8 วิน่ะ
นี่ประมาณ9 วิครับผม เรียบร้อยอ่ะเรามาดูกัน zero อ่ะ squeegee เข้าอีกแล้วนี่เสียบเข้าไปในนี้นะคะอย่าลืม เสียบเข้าไปตอนที่เครื่องมันหยุดนะฮะถ้าหนูเสียบเข้าไปตอนที่เครื่องมันปั่นนะคะ
โดนฟันแรงได้เลย
มันก็ดูดเข้าไปเรื่อยๆนะคะจนมันขาดนะคะ squeegee ก็จะกุดเหลือแค่นี้ครับตัวสั้นเหมือนหนูเลยล่ะค่ะ
อ๋อ
นะ เอาช่างนี้ปึ๊บ นี่หายไปประมาณ 0.1 0.2 อยู่ประมาณเนี้ยครับจะมาประกอบกาแฟให้น้องเมลีดูครับกับท่านผู้ชมไปเลยนี่คือบอกกันตรงๆเลยว่าน้องเมลีไม่เคยทำกาแฟมาก่อน
ใช่
และก็ไม่กินด้วย
ใช่
แต่ดูซิวันนี้จะชอบกินหรือเปล่ามาดูมาเข้ามาดูครับนี่นะเราจับนี้นะครับใส่ dosing ring อย่างนี้เลย ปกติแล้วถ้าสมมุติว่ามันเป็นถ้วยอย่างเงี้ยมันสามารถใส่อย่างนี้ได้เลยแต่เอาแบบมาตรฐานก่อนนะเผื่อว่าทุกบ้านไม่มีจับ dosing ring เข้ามาอย่างนี้เคาะเข้าไปครับ เข้าไปข้างในครับนี่แล้วก็เอาตัวนี้ จับอย่างนี้นะครับหมุนอย่างนี้หนีบไว้ด้วยอย่ามันปลิว เคาะหรือ มันก็จะเรียบอย่างนี้ แล้วเราก็เอานี้ปาดหน้าครับ แล้วคราวนี้นี่หนูก็ไม่ต้องใช้แรงตัวเองละแทมครับตรงนี้อ่ะ เสียบเข้าไปนี่นะครับ เรียบร้อยแล้ว25กิโล2ทีเราเลือกได้จะเอา3ทีก็ได้1ทีก็ได้ ปรับได้ตั้งแต่5โลถึง30โล แล้วทำไมหนูเมลีถึงไม่มีล่ะ มันอำนวยความสะดวกสักขนาดเนี้ยซื้อสิ ซื้อไหม ซื้อ
ซื้อค่ะ
นี่เขาเรียกว่าพักสกรีนนะครับเอาด้านหยาบนะครับลงไปข้างหน้าแล้วเอาด้านละเอียดลงมานี้ test แล้วเรียบร้อยไปหาดูตามคลิป TikTok ครูว่าหันกลับด้านกลับหน้าแล้วชาต่างยังไงอันนี้ไม่บอกกันโอเคคราวนี้หนูต้องระวังตรงนี้ครับหัวกรุ๊ปครับ ล้างก่อนเผื่อมันมีอะไรสกปรกอยู่นะครับ แล้วเราก็เอานี้ใส่เข้าไปด้านข้างนะครับเอียงอย่างนี้นะเอามือประคองแบบนี้เลยแล้วก็หักครับจับอย่างนี้ ดันเข้าไป แค่นี้เลยแล้วคราวนี้ก็เดี๋ยวจะมาลองดูช็อตกันว่าเวลาตก น้ำที่ออกมากับ burr บดการ tamp มันจะได้35วิหรือเปล่า ratio เรื่อง ratio สอนไปหลายทีแล้วค่อยไปดูตามดูเก่าๆวันนี้เราต้องการเวลาตัดสินก็คือ35วิเท่านั้นครับตั้งไว้นะฮะแล้วก็กดตัวนี้เข้าโหมดตัว drip นะครับมันจะขึ้นหยดน้ำ
อืม
เราก็ดูแค่ฝั่งขวาเนี่ยเป็นน้ำหนักฝั่งซ้ายเป็นเวลาขอให้40 ml เนี่ยจบที่35วิ
35
กาแฟเราใช้ เมื่อกี้กี่กรัมหนูจำได้ไหม
30
30ได้ไง
โอ้ย 20 20 20
20ไป โอ้โหเผื่อแป๊บเดียว ratio หรืออัตราส่วน1ต่อ2ก็คือเอา20คูณ2เป็น
20อุ้ยตื่นเต้นลืมหมดเลย
เฮ้ยไม่ได้20คูณ2เป็นเท่าไหร่คะ
40
ถูกต้องเพราะฉะนั้นน้ำที่ออกมาหรือยิวที่จะออกมาค่าเนี่ยก็ออกมา40
ไปไป
ml เพราะฉะนั้นตามนี้เลย
10
40ให้ได้35วิมาดูกันครับมากดตัวครับกดค้างนะครับผมแล้วอย่ามาดูข้างล่างกัน
15โอเค 10 15
ตัวนี้เราจะเซตก่อนออกไหม โอ้โห น้องเมรีต้องชอบกินแน่นอนเลย แล้วต่อไปหนูนะจะอยากกินกาแฟมากจนอยากเอาลิ้นไปแตะเลยล่ะบอกให้ โอ้โหเวลาก็ดีด้วยค่ะน้องเมรี37 38ตัดครับผมโอเค40 จบ 33ครับผม
40 พอดี
เมื่อกี้40จบ33เวลามันจะเดินไปเรื่อยๆครับถ้าเราเอาออกมันถึงจะหยุดให้เครื่องนี้เจ๋งมาก40จบ33เรียกว่าใช้ได้เลยเขาเรียกว่าจุดไอเดียที่กำลังดีเลยจุดไอเดียอยู่ตรงนี้นี่น้องเห็นไหมคะน้องเมลีเห็นไหมเห็นไหม ไม่ใช่น้องเมลีดูดีๆนั่นแหละจุดไอเดียของเราก็คือกำลังสมดุลกลางกำลังดีถ้าได้35ก็เปรี้ยวน้อยกว่านี้ถ้าต่ำกว่า30ล่ะ เริ่มเปรี้ยวฝาดแล้วค่ะเพราะฉะนั้นให้มันอยู่กลางๆก็จะได้รสชาติกลางๆนี้เดี๋ยววันนี้เรามีคณะกรรมการหันไปฝั่งนั้นเลยนี่คอยชิมโอ้โหดื่มกันหลายคนนะกรรมการกันหลายคนเอากินไปเลยหิวกาแฟกันนะ
เปรี้ยวต้นครับ แล้วก็ตัดฉากเป็นหวาน จากนั้นก็จะค่อยๆขมติดขมนิดนึงมันคาเฟอีนนะทุกท่าน แล้วก็หวานยาว
โอเคขนาดไหน
สำหรับผมนะครับผมมองว่าอันนี้เป็นกาแฟที่เปรี้ยวค่อนข้างน้อย ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางsweetness หรือว่าความหวานมากกว่าครับ แล้วก็มีขมบางๆอยู่ตอนปลายครับผม
เฮียไหวไหมเฮีย
ครับ
อืมไม่ไหวว่ะ
ไม่ไหวเหรอ เฮียอุ้ยตั้งหน่อยชอบไหม
ฮะ
เฮียชอบไม่ชอบแค่นั้นแหละ
เอาจริงๆไม่ได้ชอบรสชาติแบบนี้
เฮียไม่ชอบอย่างงี้เฮียโอสคูลแต่ไม่เป็นไรเอาว่าจำรสชาติไว้ตอนนี้เราจะแค่มาเทียบกันว่ารสชาติมันใกล้เคียงกันขนาดไหน
อืม อ่า อืม
เพราะมันใช้เฟืองเดียวกันครับ A3 A4 SSF DLC ที่หนูชื่นชอบไงหนูก็ชอบใช่ไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบกัน เอาพี่
มันมีเปรี้ยวเปรี้ยวนำค่ะ แล้วก็หวานตาม แต่ถ้าสำหรับกิฟเป็นรสชาติที่ไม่ได้ชอบค่ะกิฟชอบที่มันแบบหวานกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั้นผมเอาให้เวลามันช้ากว่านี้หน่อย ทุกคนจะได้กินได้ง่ายๆคือ35ไม่จบ33
ได้ค่ะ
32เพราะฉะนั้นมันออกไปทางเปรี้ยวอยู่แล้ว แต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้แล้วโอเคนั้นดูอีกดอกหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะเทียบทั้งสองเครื่องให้ดูกันชัดๆไปเลยครับผมเปิดมาอย่างนี้ค่ะน้องเมย์ปึ๊บ
ได้
แล้วเราก็เอาผ้าสกรีนที่ออกมาก่อนนะ มันฟิต กระเถิบมาแล้วก็ทุบอย่างนี้ครับทุบตรงไหนก็ได้ของมันอย่าทุบตรงนี้ตรงนี้ตรงกลางครับหมุนได้ นี่
นั่นแหละค่ะวิธีการเคาะ
เรียบร้อยแล้วเราก็เอาผ้าเช็ดเท่านั้นเองครับอาจารย์หนูทำต่อไปแล้วไหวไหม
อุ้ย
ไหวไหม
ไม่น่าจะไหว
ยังไม่ไหว
อันนี้คือเราปรับเบอร์ใช่ไหมคะ
ละเอียดขึ้น ใช่ละเอียดขึ้นมาหน่อย
บอ
นิดเดียวเลยอ่ะ34เมื่อกี้35คลิกครับผม ต้องการให้ได้35วิให้ได้เพราะว่าจะเป็นตัวตั้งต้นจุดไอเดียเพื่อจะเทสกับเครื่องอื่น กดดูที่ช็อตเลยครับน้องเมย์ สวยมากนี่ดูข้างล่างนี่ครับเวลานะฮะให้มันได้ประมาณ38เดี๋ยวมันก็จะตัดของมันเองนะฮะที่เราตั้งเอาไว้8 3 9 40โอ้โหเป็นดีเป๊ะเวอร์ ตัวนี้40จบ38เวลาก็นานขึ้นก็เปรี้ยวน้อยลง แต่มันก็ยังไม่ได้35เราก็ต้องให้หยาบกว่านี้นิดนึงเมื่อกี้ละเอียดไป
อ๋อ
ผมใส่1คลิกเท่ากับมันละเอียดไปครับลองมาชิม38ดูก็ได้จะได้รู้โอ้โหเห็นไหมกว่าจะหาเบอร์บดไม่ได้ง่ายนะฮะที่เราจะมา test กันได้น้องเมรี เป็นไงบ้างครับท่านชาย
เปรี้ยวน้อยกว่าเดิม
เปรี้ยวน้อยกว่า
ชัดเจนอยู่แล้ว
ตอนนี้แทบไม่เปรี้ยวส่วนใหญ่เป็น
หวาน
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 อันเนี้ยดีเลย
อันนี้สำหรับโอสคูลชอบ
ใช่
สำหรับคุณบอสว่าไงบ้างหวานไป
ผม
เปรี้ยวน้อย
ชอบแบบนี้นะ
อ๋อชอบอย่างนี้กัน
ใช่
อืม
โอสกูลกลางเอา
อันนี้หวานเลยอร่อย
เป็นไงบ้างคนนี้เป็นไงกลับจากโรงเรียนหรือยัง
อืม
38
ดีขึ้น
ดีขึ้น
ดีขึ้นเยอะเลย
ชิมแล้วเป็นไง
ก็น่าจะหวานแหละแต่แล้วก็ขมด้วย
อ๋ออันนี้ติดขมคนไม่ได้กินกาแฟอยู่แล้ว
ไม่กินกาแฟต้อง
รสชาติต่างกันกับอันแรกไหม
ต่างค่ะ
ชัดเจน
ใช่
เปรี้ยวน้อยกว่า
ใช่ตัวนี้ไม่ค่อยเปรี้ยว
โอเค นั่นแหละ เวลาเป็นตัวกำหนด ถ้ายิ่งนานก็ยิ่งรสเปรี้ยว นานเกินไปเป็นไง ขม ครูว่า 38 ก็ยังวัดไม่ได้ ขอหยาบแหมเมื่อกี้เนี่ยละเอียดไปสุดใช่ไหม35 มา 34 ก็เยอะไปคราวนี้ 34.5 ทำได้ครับผมจัดไปดูนี่ 35 กับ 34 นะครับ นิดเดียวเท่านั้นเอง ขอให้ได้ 35 ซึ่งมันยากมาก แต่ว่าเราก็ทำได้ครับผม พร้อมนะครับ1เอานิ้วไว้ใกล้ๆ1 2 3ไป ประมาณ 8-9 วิครับ พอๆกับ A4 เลยว่าง่ายๆข้อดีของมันก็คือเนี่ยแหละ มันสามารถตั้งเป็นโถ on demand ได้ครับ นี่ครับ จากขั้นต้นที่เคยบอกไว้ นี่แหละ เราสามารถตั้งมาเสร็จนะคะ หนูเมย์แล้วหนูก็เอาเนี่ยใส่เข้าไปข้างใน แต่ว่าเราไม่ต้องมาชั่งทีละ20แต่เราก็ต้องไปตั้งตก เขาเรียกว่า on demand ครับฝั่งขวากี่วิมันถึงจะได้ 20 นั่นเอง ถามว่ายากไหม ถ้าคนตั้งต้นแรกๆจะยาก แต่ถ้าตั้งได้แล้วทำหน้างานอ่ะจะง่าย หนูก็ไม่ต้องชั่งทีละ20 ใส่ทีละ20 ใส่ไปในนี้เลย
ได้
แต่แค่มาเสียช็อตแรกๆก่อนว่าจะกี่วิถึงจะตกมาได้ 20 กรัมที่เราต้องการเอง 20 กรัมเขาเรียกว่า double shot นะคะจำไว้ ถ้าลูกค้าถามมาว่าเฮ้ยกาแฟคุณแบบว่าใส่เข้มกว่านี้ได้ไหมอยากได้2ช็อตบอกเขาไปเลยใส่2ช็อตให้อยู่แล้วค่ะ จัดไป โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าน้ำจะไหลดีขึ้นบ้างจัดไปครับกว่าจะได้ 35 ยากมากนะ มาดูค่ะ ไป ใครๆก็ชอบดูสายกาแฟนะ เดี๋ยวนี้ไอตัวนี้เขาจะเรียกว่า bottomless นะ เราก็จะได้ดูว่าเราจัดการกาแฟดีขนาดไหน แน่นเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย จบแล้วครับผม เวลานี้เลย แดกซะ
อันนี้กำลัง
ได้ไหม
อร่อย
นี่แหละครับคือ 40 จบ 35 วิจำรสชาตินี้ไว้ ช่วยนิรันดร์เดี๋ยวเราจะมาบด A4 กันแล้วครับ เริ่มต้นที่ A4
อันนี้ balance
เห็นไหมพอได้เวลาปุ๊บได้เลย
อันนี้เป็นช็อกโกแลตแล้วนะ
ผมแบ่งเมื่อกี้นี้ก็คือ 20 กรัมเอามากินช็อต แล้วก็ 20 กรัมเอามากิน Americano dilute น้ำก็คือเจือจาง 100 ml ครับ คราวนี้จะไม่ทรมานแล้ว นี่ขนาดคนไม่กินช็อตนะ ยังกินได้เป็นไง ทรมานไหมทรมาน <laughs> ไม่ได้อร่อย นี่แหละ ครูเลยว่าไงกาแฟมันอัดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราโมโนขึ้นมาเองหมดเลยก็ได้ ไป
กินง่าย กินได้เรื่อยๆคล้ายๆกาแฟดริปนิดหนึ่ง
กลาง นี่แหละ 35 มัน balance กลางทำเมนูอะไรก็ได้กลางๆ เอาจริงถ้าลงนมก็ยังพอได้ แต่อยากให้เข้มก็ไปปรับเบอร์บด หรือถ้าไม่ปรับเบอร์บดมาเรียนครับ อุณหภูมิก็ปรับได้เหมือนกัน จัดไป เครื่องเราปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะ A101 สามารถปรับอุณหภูมิได้ คุณรู้หรือเปล่า ไปดูรีวิวทำให้แล้ว เดี๋ยวลิงก์ไว้ให้ โอเค ลิงก์ไว้ให้ตรงนี้เห็นไหมคะ ตัวเล็กเห็นไหม
อ๋อเห็นค่ะตรงนี้
เดี๋ยว รู้งานแล้วไป เห็นไหมว่า3 35 เมื่อกี้เนี่ยกับ 38 รสชาติต่างกันเลย
ใช่ใช่
คิดง่ายๆ ถ้ามันไหลจบเร็ว มันก็เหมือนกับเราสกัดกรวดอะ ไหลช้าเหมือนเราสกัดทราย น้ำมันผ่านได้เร็วกับช้ายังไงรสชาติต่างกันอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาเบอร์บดจนกว่าจะเจอเวลาที่เราต้องการ ไม่ได้บอกว่า 35 อร่อยสุด แต่เราตั้งสมดุลช็อตของเราในร้านของเรา มันจะง่ายกับการที่รับรสได้ง่ายกับทุกคนครับ คราวนี้ A4 ครับจำรสชาติกันไว้